มาที่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างหนิงปณิตาครับล่าสุดนะฮะก็จูงมือลูกสาวครับออกมาโต้ข่าวเตียงหักรักร้าวจากประเด็นเมาส์ซินเดอเรลล่าตกสวรรค์ครับเรื่องของเรื่องก็คือประเด็นซินเดอเรลล่าตกสวรรค์เนี่ยคือมีเขาออกมาบอกนะฮะว่าเตรียมหย่าสามีไฮโซเพราะทนความเจ้าชู้ทุกกิ๊กของฝ่ายชายไม่ไหวแต่
อืม ค่ะ เขานี่คือใครคะ
เขาเขาเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนี่ออกมาบอกดูตามภาพนี้เลยนะฮะ
<chuckles> อ๋อ
แล้วกลับถูกคุณแม่ฝ่ายชายเนี่ยออกคำสั่งห้ามหย่าเพราะกลัวว่าจะเสียชื่อเสียงวงตระกูลเมื่อหลายวันก่อนงานนี้นอกจากหลายคนนะฮะจะพุ่งเป้าไปที่คู่รักฟองเบียร์อย่างนุ่นวรนุชกับต๊อดปิติจนหนุ่มต๊อดเนี่ยจะต้องออกมายืนยันผ่านโซเชียลด้วยภาพครอบครัวที่ยังรักกันแบบเหนียวแน่นแล้วนะครับหนิงปณิตาครับก็โดนเมาส์เข้าข่ายนี้ด้วยเช่นกันครับแต่คุณแม่ลูกหนึ่งสุดมั่นขอปฏิเสธเสียงดังฟังชัดเลยนะฮะว่าถึงแม้หนุ่มจินเนี่ยเคยจะมีประวัติด้านนี้มาก่อนแต่ล่าสุดเนี่ยก็จะเพิ่งแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวยุโรปกันสามคนพ่อแม่ลูกแถมเธอบอกว่าเธอกับคุณแม่สามีเนี่ยสนิทและรักกันมากชนิดที่ว่าคุณแม่ของหนุ่มจินเนี่ยมักจะเข้าข้างลูกสะใภ้มากกว่าลูกชายตัวเองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นข่าวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ครอบครัวของเธออย่างแน่นอนครับ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หนิงกับคุณแม่คุณจินสนิทกันมาก แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลามีเรื่องอะไรก็แล้ว แต่ต้องบอกว่าคุณแม่คุณจินจะเข้าข้างหนิงตลอด จนแบบว่าลูกชายตัวเองนี่คือจะไปงอนว่าแบบเอ้ยรักลูกสะใภ้มากกว่าลูกชายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เพิ่งไปแบบว่าเขาเรียกว่าไปพักผ่อนประจำปีกับครอบครัวมา ก็จริงๆ ถ้าได้ดูในไอจงไอจีเลยชีวิตครอบครัวตอนนี้ก็ happy ดี ถามว่าซีเรียสไหมก็ก็ไม่นะ คือตัวหนิงเองอะหนิงจะเข้าใจว่าในเรื่องของข่าวอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างครอบครัวของคุณจินเองอะค่ะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุ้นกับวงการบันเทิงสักเท่าไหร่บางทีตัวหนิงเองอะหนิงไม่เป็นไรแต่หนิงกลัวว่าคนในครอบครัวเป็นห่วงความรู้สึกคนในครอบครัวมากกว่าค่ะ
เวลามีข่าวเมาส์อะไรแบบนี้ออกมาทีทุกคนก็ต้องมาแก้ข่าวกันจะละหวั่นเลยนะ
เออ
อ่าส่วนเรื่องทายาทคนที่สองของหนิงนะครับตอนนี้เขาก็บอกพยายามอยู่แต่คุณหมอเขาก็แนะนำว่าให้หาเวลาพักผ่อนอยู่บ้านบ้างแต่ว่าเธอก็บอกว่าก็ยังหาเวลาพักผ่อนไม่ค่อยได้เพราะว่างานค่อนข้างจะรัดตัวสักนิดหนึ่ง
อ่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงก็เราก็อยากเห็นทายาทตัวน้อยๆตามมาอีกคนนึงเนอะ